เงี้ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
กูโดนสวบเข้าหลัง
อื
เอ้า
ม
แม่ง skill เดียวได้กูไม่ได้ทำที่อะไรต่อเลย เปลี่ยนคาถาที่รังเกียจ
ไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ย
ไม่ชอบ
ของกู
ไอ้อะไรโตไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
มดลากออกลากออกไปลากออกไปเอ้า
ขอบคุณมากขอบคุณมาก เดี๋ยวจะตอบแทนนั่นเอง
ไม่แสดงความขอบคุณให้มากกว่านี้เนี่ยแบบซาบซึ้งกับปลาบปลื้มอะไรเนี่ย
โอเค
ไม่ใช่อย่างนั้นดิ
อินเร็วเข้ามาเร็วอยากแสดงความขอบคุณ
หมัดเทวดา
อืมมันยังไม่ตายอีกเหรอวะ
อืมลุมลุมลุมเตะลุมเตะ
พี่ยังไม่ตาย ใช่ มันทำอะไรพี่ไม่ได้
เฮ้ย ไปกู กูไม่ได้ทำอะไรผิด
ไม่ปล่อยอืม ไม่ได้ต่ออีก
ไอ้
อืม
ไปก่อนเลยเฮียเปารอตีน
ตาย
ขอหน่อย
ไอ้มันไอ้อะไรไอ้เอาเออ
เฮ้ยขอหน่อย อืม
อาเกียร์โก้ ขี้
เดี๋ยวก่อนนะ
กักจริงๆ เอา
ไอ้เหี้ยแม่งไม่เอาอะไรออกไอ้สัส
เอาออก หรือเปล่า
เมื่อกี้ไม่ออกไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงไม่ได้เอาออกไอ้สัส
ใช่ไหมดูเลือดได้ปะ
เฮ้ย
เอ้าโดนกูหมัดก็
ไอ้แล้วไอ้มัน
บอก เอ้ย มันจะตายแล้ว
ไม่เอาเอามึงเนี่ยแหละมึงโดนคนเดียวไม่ใช่มัน
มันหิวเลือดได้
ดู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 ไม่ไม่โดน
What?
ไม่เข้ามาหน่อย
ไม่
ทำไมกูจีไม่โดนวะ
ไอ้เฮียที่ทำเฮียนะ
ดูดูดูไม่ไม่โดน
ไอ้เฮีย กูต้องเคาน์เตอร์แมงมุม ด้วยตัวกินแมงมุม
อะ
อืม
อ้าวมึงไปล่างแล้วอ้าวโอ้แม่งผัดกูมาโดนเลยเนี่ย โอ้ครึ่งหลอดโอ้กูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
เอ้ย เอ้ย
อืมตัวกินแมงมุม
เปิดมากูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลย เอา
เฮ้ย กูกินได้ทีละตัวมึงอย่าเพิ่งเข้ามาเยอะ ไปกู
ไม่ปล่อย
ระวังไว้ดีๆ
เออ
ไม่งั้นมึงจะโดนแมงมุมกิน
อ้าวปูวิโดอีกแล้ว เออปูวิโดเล่นกูแล้วเอ้า
อืม มีแรงผมบินโดไว้
ไปไหน
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
มันจบแล้วอนาคินข้าอยู่บนที่สูงกว่า
ท่านประเมินพลังของข้าตามไป
ฮ่องกง
เอ้ของกู
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ขอบคุณมากนะเนี่ย
แม่งไม่ตายสักที
ที่ช่วยเติมเลือดให้กูอะ
เหี้ย
โอ้ย ปล่อยกู
ไม่ปล่อย
ปล่อยกู
มันกด skill ได้ไง
กูตาซีซีไว้ไอ้เหี้ย
อืม
โอ้อินมึงมึงน่าจะตายให้โลนี่สักนิดนึง
อืม ไอ้ยไอ้อะไรแล้ว
ไอ้เหี้ยมันอีกแล้ว
ตัวกินแมงมุม
ไอ้จักรพรรดิยังไม่ถูกบัฟ
จะโดนแมงมุมกินเปล่า อืมแต่ควายยังไม่ถูกปั๊บอืม
ตัวกินแมงมุม
มันก็ได้เป็นเพียง เป็นมุมเพียอะไรไรสาระ
มือใหญ่เหมือนกันก็แมงมุมเหมือนกันละ เอ้ยแมงมุมลุมแอะ
บัตรกอด
แมงมุมขยุ้มหลังคาไอ้แมงมุมไปไหนละ
โอ้ยแม่งปิง
ไอ้มันปิงเว้ย
ไอ้เหี้ยตัว
กูบอกอินเซอร์มันปิง
ไม่เมื่อกี้ถ้าถ้าตัวมันมา น่าจะได้
ไอ้เหี้ยอะไรคือการแม่งสลัด skill ใส่กูสองคนวะ
เพราะมึงจะตาย
เพราะเพิ่งจะตายใช่
ไอ้เหี้ยกูกูไม่ตายมันก็จะสาด
ไม่สาดกันแล้ว
อ่าไม่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ โอ้ยไม่ใส่ได้
ไปกู กูจะตายแล้ว เป็นมิตรเป็นมิตรเป็นมิตรมังกรนี่เป็นมิตร
อืมไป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 
กินพืชกินพืชปล่อยกู
เออไปไป
ไม่กินแมงมุมละ
ไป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 
ไอ้เหี้ยมันตัวกินพืชตัวเดียวที่กูรู้จัก คือใครวะแป๊บนึงนึกก่อน
เดโมกอก่อน
เดี๋ยวผมของก็โดนพ่อแดกพืชไอ้ยังไม่ไม่ได้เป็นมังกรด้วยซ้ำไอ้สัตว์
เกมโมโม ก่อน
อิว
ไปไหนไอ้แมงมุม มาดิ
มันโดนได้ไงวะ โป
กูกูเริ่มชินกับคำปิงแล้วไอ้เฮีย ไอ้สัตว์แล้วไปเซิร์ฟธรรมดาแล้วก็จะไอ้เฮีย ก็จะเออ
โอ้ย
อ่ะฮะ